และวันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเจ้า วันนี้ขอบคุณนะเจ้า สบู่เบญจกาย สบู่ชาโคเบญจกายสนับสนุนในช่วงไลฟ์สดนะเจ้า สนับสนุนเพจไม้เมือง ขอบคุณเบญจกาย สบู่ชาโคที่เฮายินดีภูมิใจนำเสนอแนะนำสำหรับวันนี้นะเจ้า อยู่กันกับสบู่ชาโคเบญจกาย หอมมากเลยนั่งอยู่ตรงนี้ยังได้กลิ่นโชยออกจากกล่องมาเลยนะเจ้า หอมหอม วันนี้จะแกะให้ดูว่าเนื้อสบู่เป็นจะใดนะเจ้า เนื้อสบู่สีดำ สบู่จะเป็นก้อนสีดำนะเจ้า เบญจกายสบู่เพื่อผิวกายและผิวหน้า หอมมากแล้วก็ฟองก้อนสบู่จะออกนุ่มๆนะเจ้า นุ่ม ถ้าสบู่นุ่มแสดงว่าอัดแน่นไปด้วยคุณภาพนะเจ้า มีคอลลาเจน มีทานาคา มีชาโค จากถ่านไม้ไผ่ที่เผาถึงพันองศาเลยนะเจ้า ชาโคคุณสมบัติเปิ้นก็จะดูดซับสิ่งตกค้างอยู่แล้วเนาะ มีความนุ่มนะเจ้า มีคอลลาเจน และอื่นๆอีกมากมายเข้าไปในสบู่ก้อนนี้นะเจ้า ทดลองใช้พึงพอใจเป็นอันมาก จะสังเกตได้ว่าช่วงหลังเนี้ยคนจะนิยมหันมาใช้สบู่กับผิวหน้าและผิวกาย หลังจากที่ห่างหายไปนานนะเจ้ากับสบู่ เรารู้สึกว่าหลังๆเนี่ยคนจะนิยมใช้รวมถึงเฮาตัวนะเจ้า เฮาจะหันมาใช้สบู่ล้าง ล้างหน้าได้ประมาณหนึ่งปีแล้วนะเจ้า หันกลับมาใช้สบู่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกของท่านนะเจ้า สบู่ชาโค ก้อนสีดำๆแบบนี้กลิ่นหอมมากเลย ราคาปกติ สี่ร้อยห้าสิบ นะเจ้า แต่วันนี้จะมีพิเศษสำหรับแฟนเพลงของไม้เมืองที่รับชมกันอยู่ตอนนี้เลย มีราคาพิเศษนะเจ้า สองร้อยห้าสิบ บาท ยี่สิบ ก้อนแค่นั้นเอง รีบๆออกไปเอฟก่อน โดยการกดข้อความที่ขึ้นอยู่หน้าจอของท่านข้างล่างนี้นะเจ้า กดส่งข้อความมาเอฟกันก่อนได้เลยสำหรับแฟนเพลงไม้เมืองนะเจ้า กดข้างล่างนี้ได้เลย จะมีกดส่ง กดปุ๊บจะส่งข้อความหาเฮาทิ้งไว้ใน inbox ได้เลยนะเจ้า บอกว่าเอฟสบู่ราคาพิเศษนะเจ้า มีแค่ ยี่สิบ ก้อน อยากจะให้ได้ทดลองใช้ขนาดเลยนะเจ้า ปกติราคา สี่ร้อยห้าสิบ ติดอยู่หน้ากล่องนี่คือ สี่ร้อยห้าสิบ นะเจ้า คุณสมบัติอัดแน่นแล้วก็ เนี่ยถ้าเราจะหูเลย ถ้าก้อนสบู่นิ่มอ่ะ ก็คือคุณสมบัติอย่างอื่นจะแน่นนะเจ้า ถ้าก้อนสบู่แข็ง <laughs> นั่นแหละนะเจ้า หอมชอบนุ่ม ใช้แล้วหน้านุ่มนะเจ้า อันนี้ใช้แล้ว ใช้แล้วถึงกล้ายืนยันนะเจ้า ถ้าบ่ได้ใช้จะบ่ยืนยัน ตัวเราจะเป็นคนที่ทดลองกับตัวเองก่อนทุกอย่างเลย ถึงจะแนะนำให้แฟนเพลงได้นะเจ้า อันนี้รับรีวิวบอกได้เลย แต่ทุกอย่างที่รับรีวิวนั่นคือต้องผ่านการกินการใช้ทุกอย่างจากเฮาก่อนทั้งนั้นเลย อันไหนที่พันเพจไม้เมืองคืออันนั้นโอเคสำหรับเฮาแล้วนะเจ้า ใช้จริงนะเจ้า รู้สึกมั่นใจจริงถึงได้ใช้ แต่วันนี้ราคาพิเศษ ขัดใจส่งข้อความมาตรงนี้ก่อนได้เลยนะเจ้า สองร้อยเก้าสิบ ยี่สิบ ก้อน ฮื้อไปเลยนะเจ้า สองร้อยห้าสิบ บาท มีแค่ ยี่สิบ ก้อน ถ้าหมด ยี่สิบ ก้อนนี้แล้วก็เป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะเจ้า ราคาติดตรงนี้เลยนะ สี่ร้อยห้าสิบ นะเจ้า ใครจะซื้อไปใจ๊หรือว่าอยากจะเป๋นตั๋วแทนจำหน่ายก็บอกได้เลย สบู่ชาโคลเบญจกายนะเจ้า ผิวใสนุ่ม หน้ากระจ่างใสภายใน เจ็ด วัน อันนี้คือคุณสมบัติของสบู่นะเจ้า ขอบคุณนะเจ้า เบญจกายชาโค